สวัสดีครับ มาปะกับผมวันนี้ทำกับข้าวกินเองในบ้าน วันนี้ผมจะพาไปยะผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ ส่วนใครที่อยากได้สูตรหมูกรอบ เดี๋ยวผมจะแปะลิ้งค์ไว้ให้นะครับ พร้อมแล้วไปดูสูตรและขั้นตอนการทำได้เลยครับ ผมจะปามาเก็บใบกะเพราก่อนนะครับทุกคน ที่ผมเก็บวันนี้ก็จะมีอยู่สองอย่าง ก้านสีม่วงกับก้านสีเขียวนะครับ ก้านสีม่วงก็จะกลิ่นก็จะฉุนกว่าก้านสีเขียว พอเก็บใบกะเพราเสร็จแล้ว เราก็มาตำพริกกันเลยครับ ใส่พริกลงไป ตามด้วยกระเทียม หอมแดง พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว เราก็มาตำกันเลยครับ ตำบ่ต้องละเอียดนะครับ เอาประมาณนี้เลยครับทุกคน แบบนี้ใช้ได้แล้วครับ พอตำพริกกระเทียมเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะมาซอยหมูกรอบกันนะครับ ดินแบบนี้เลยครับ พอซอยหมูกรอบเสร็จแล้ว เราก็มาตั้งน้ำมัน เอาพริกลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยเรื่อย ผัดให้กลิ่นหอมของพริกกระเทียมออกมาเลยนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาล น้ำปลา ซอสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะครับ พอได้แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ เราก็ผัดต่อเลยครับทุกคน ผัดให้ใบกะเพราเป็นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หมูกรอบลงไป เราจะใส่หมูกรอบทีหลังนะครับทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราใส่ลงไปก่อนมันก็จะบ่กรอบนะครับ เราจะเอาไว้ทีหลังเลย นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับทุกคน แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลย จากนั้นเราก็มาตักใส่จานกันเลยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับทุกคน ลองไปทำตามกันดูนะครับ เมนูนี้ง่ายง่ายครับ ใครที่อยากให้ผมทำเมนูอะหยังนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทุกคน ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ